ต่อมาเรามาดูการสร้าง Library Footprint นะครับ ด้วย IPC Wizard นะครับ ก็นะครับอยู่ในหน้า PCB Library นะครับ ก็เข้าไปที่ Tool นะครับ แล้วเลือก IPC Compliant นะครับ Footprint Wizard นะครับ เราเลือกเมนูนี้นะครับ ทีนี้เราก็ได้หน้า IPC Compliant Footprint Wizard นะครับ มาให้เรากด Next ครับ ตัว Footprint ที่เราจะวาดนะครับ ก็คือตัว Footprint ตัวนี้ใช่ไหมครับ TCN75 นะครับ ตัวนี้ เป็นแพ็กเกจ SOIC นะครับ เราลองไปเลือกนะครับ เป็นแพ็กเกจ SOIC นะครับ คือในนี้มีหลายแพ็กเกจนะครับ มี BGA นะครับ มีตัวPQFP QFN ก็มีนะครับ QFN ก็มีนะครับSO นะครับ SOIC ตัวที่เราจะวาดนะครับ คือตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กด next นะครับ ทีนี้นะครับก็ที่เราจะวาดนะครับ เราก็ไปดู Data Sheet นะครับ เขากำหนดให้ยังไงนะครับทีนี้เราก็มาดูใน Data Sheet นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มาดูนะครับว่าเขากำหนดระยะเป็นยังไงระยะพิษ 1.27 นะครับ ก็เรามาดูตามนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่ในตัวของ Altium นะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีให้เราใส่นะครับ ก็คือ width length นะครับ ก็คือตัว h นะครับ เราก็มาดูระยะขานี้ถึงขานี้นะครับ ก็ h นะครับ เราก็เอาค่ามาใส่นะครับ ก็คือ 5 จุดเท่าไหร่นะครับ 5.79 minimum นะครับ ส่วน maximum นะครับ ก็คือ 6.20 นะครับ 6.20 นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็คือตัวนี้นะครับ minimum maximum นะครับ ตัว h นะครับ ระหว่างขานี้ถึงตรงปลายขานี้นะครับ ต่อมานะครับ ก็มาดู A นะครับ ความสูงนะครับ A เราก็ไปดูใน Data Sheet นะครับ A ก็เป็น 1.75 นะครับ ใส่ตามผมเลยก็ได้นะครับ 1.75 นะครับ ส่วน A1 ก็เป็น 0.18 นะครับ A1 นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็ใส่ตาม Data Sheet นะครับ Body นะครับ ก็เป็น 3.81 นะครับ Minimum Maximum เป็น 3.99 นะครับ ส่วนตัว Body Length ตัวนี้นะครับ ก็เป็น 4.8 นะครับ Minimum 4.8 Maximum คือ 5 นะครับจำนวนขาพินของเรามี 8 นะครับ เราก็ใส่เลข 8 ครับ Lead width นะครับ เราก็เป็น 0.33 นะครับ Maximum ก็คือ 0.51 นะครับ Lead length นะครับ ก็เป็น 0.4 นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ระยะพิษก็เป็น 1.27 นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้รูปแบบตรงนี้มานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเรากด 3D เราจะเห็นรูปแบบแบบนี้นะครับ ให้เรากดนะครับ Gen Step ออกมาด้วยนะครับ ก็จะได้รูปไฟล์ 3D นะครับ ที่เป็น step นะครับ ก็คือดูจะสวยขึ้นนะครับ เมื่อเราเซตแล้วนะครับ เราก็กด next นะครับ ไป step ต่อไปนะครับ step ต่อไปนะครับ ตัวนี้เราไม่มี thermal pad นะครับ ก็คือไม่มีระบายความร้อนตรงท้องนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่นะครับ ทีนี้เราก็ next นะครับ ขั้นตอนต่อไปตัว heat เราก็ใช้ตัวที่เขาคำนวณให้นะครับ เราก็ next ต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้ ต่อมานะครับ เราจะใช้ตัว level B นะครับ ก็คือ medium นะครับ ก็คือมันจะเป็นเบอร์ footprint ลงท้ายด้วย N นะครับ ก็คือขนาดไซส์ N มันมี 3 ระดับนะครับ ก็มี M N L นะครับ A เป็น M นะครับ B เป็น N นะครับ แล้วก็ C เป็น L นะครับ โดยส่วนใหญ่เราก็จะใช้ medium นะครับ ก็คือลงท้ายด้วย N ก็คือความหนาแน่นของ solder นะครับ ก็คือเราจะมี solder เยอะน้อยนะครับ อยู่ที่ pad ที่เราเลือกนะครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็น level B นะครับ แล้วเราก็ next ครับ นี้ผมก็เซตตามนี้นะครับ Next ไปนะครับ เราก็เป็น use default value ไปนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ อยู่ที่เราต้องการนะครับ เราอยากได้ patch shape แบบไหนนะครับ rounded เป็นโค้งๆนะครับ เราดูตรงนี้ หรือเราจะเป็น rectangle นะครับ ก็เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ผมเป็น rounded ไปนะครับ ก็ next นะครับ ตอนนี้ก็ next นะครับ ขั้นตอนนี้ผมก็ next ต่อ ต่อมานะครับ เป็นการตั้งชื่อนะครับของตัว footprint นะครับ ก็ถ้าเรา default เราก็ตั้งชื่อตามนี้ไปเลยนะครับ หรือใครจะตั้งใหม่เราก็กดติ๊ก use ออกแล้วเราก็ตั้งใหม่นะครับ อันนี้คือเขาตั้งชื่อตาม IPC นะครับ standard ให้นะครับ ก็มีพวกชื่อ family นะครับ หรือ package นะครับ แล้วก็เป็น pitch ระยะ pitch นะครับ แล้วก็เป็นพวก pin อะไรต่างๆนะครับ ก็ขนาด pitch นะครับ โอเค อันนี้เราก็ next นะครับ เราตั้งชื่อตามนี้ก็ next ไป ทีนี้ก็จะมีนะครับ การเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ผมก็เก็บไว้ที่เดิมนะครับ ที่library temp นะครับ เสร็จแล้วเขาจะถามว่าเราจะฝัง embedded เข้าไปไหมตัว step ผมก็ฝังนะครับ หรือใครอยากได้ไฟล์ step ออกมาก็ external เข้ามานะครับ ออกมา ผมก็ next ต่อ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด finish เราก็จะได้ footprint ตัวนี้มานะครับ โอเคก็เราก็จะได้ตัวนี้มา ถ้าเรากดเลข3ดูเราก็จะได้ตัว TD มานะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็เซฟนะครับทำการเซฟโอเค ต่อมาให้เรากลับไปที่นะครับโปรเจกต์แล้วก็ไปที่ตัวของ Schematic นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่ Schematic Library tab นะครับ ไปเปิดตัวที่เราวาดไว้ตอนแรกนะครับ เป็นตัวเซนเซอร์นะครับ ตัว TCN 75 นะครับ ก็เราวาด footprint เสร็จแล้วเซฟแล้วนะครับ เราจะทำการ add footprint นะครับ เราก็ไปเลือกที่ add footprint นะครับ เราก็ไป browse หานะครับ ตัวที่เราวาดนะครับ เขาก็จะเด้งมาให้นะครับ ตัวที่เราวาดคือตัว SOIC ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการโอเคนะครับ แล้วก็โอเค ทีนี้เราก็จะจับคู่ footprint ไปให้แล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการเซฟนะครับ โอเคขั้นตอนนี้เราก็ทำการ วาด library ของตัวเซนเซอร์นะครับ TCN75 ต่อมาเราจะไปวาดวงจรของเซนเซอร์นะครับ ต่อมาเราก็ไปวาดวงจรเซนเซอร์นะครับ ก็คือไปที่โปรเจกต์นะครับ แล้ว คลิกขวาที่ Temp Sensor Project นะครับ แล้วก็ Add New to Project เลือก Schematic ครับ แล้วก็กด Save นะครับ เราก็ตั้งชื่อว่า Sensor นะครับ โอเค ผม ตั้งเสร็จแล้วนะครับ ผมก็กด Save ผมก็สร้างไฟล์เซนเซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ไปที่ Component ครับ ไปเลือกตัว Temperature Sensor นะครับ แล้วก็เลือก TCN75 ออกมานะครับ คลิกขวา Paste นะครับ ก็ซูมเข้าไปนะครับ ทีนี้ผมก็วางคลิกขวาออกนะครับ ทีนี้เราจะวาดนะครับ เพื่อความวาดวงจรให้ง่ายนะครับ ผมก็จะทำการ ย้าย pin นะครับ ผมก็ไปที่ property นะครับ เราไปที่ pin ก็ปลดล็อกออกนะครับ แล้วผมก็ทำการย้ายนะครับ คือผมก็เอาขากาวมาไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือขา4นะครับ ตรงนี้ก็เป็น A0 A1 A2 นะครับ ส่วนต่อมา ผมก็ ย้ายนะครับ ก็ SCL ลงมานะครับ แล้วก็ เอาขา3ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขา1ลงมา แล้วก็ขา8อยู่ข้างบนนะครับ เราย้ายตรงนี้เพื่อทำการ วาดวงจรให้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเราก็ปลดล็อก เราก็ล็อกไปเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็วาดต่อนะครับ ก็คือไปดึงตัว power มานะครับ power ที่เราใช้ก็คือ 3V3 นะครับ ก็คือตั้งให้เหมือนด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็วางนะครับ ไปเราก็เล้านะครับ Ctrl W นะครับ ต่อมาก็ไปลากพอร์ตออกมาครับ เราก็ กำหนดพอร์ตนะครับ ประมาณนี้ ครับจะตั้งชื่อนะครับ ก็ตั้งชื่อเป็น int นะครับ slash cmp นะครับ ตั้งชื่อพอร์ตนะครับ อันนี้เป็นแล้วเราก็ ลากให้ครบก่อนนะครับ ผมก็ลากเส้นให้ครบก่อน ทีนี้ผมก็มาตั้งข้างบนนะครับ เป็น output นะครับ ตัวนี้เป็น SDA นะครับ ผมก็ตั้งชื่อนะครับ SDA ผมเป็น bidirectional นะครับ มาอีกตัวหนึ่งเป็น SCL ของผมเป็น input นะครับ โอเคตั้งประมาณนี้ อีกฝั่งหนึ่งเราก็เป็นกาวนะครับ แล้วเราก็ลากขากาวลงมานะครับ เชื่อมต่อกัน โอเค ทีนี้เราก็จะได้ตัวเซนเซอร์นะครับ วงจรเซนเซอร์เราก็เซฟนะครับ เราก็กด save project นะครับ ทีนี้เราวาด schematic ครบแล้วนะครับ ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ